สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เรามาเข้าคลิปนี้ก็จะมาสอนการสร้างแบบกางเกงนะคะ เป็นกางเกงขากระบอกนะคะ ก็ไซส์ตามนี้เลยค่ะ ในคลิปที่แล้วอ้อยมีสอนการวัดตัวจากกางเกงไปแล้วนะ ก็ตัวนี้คลิปนี้ก็จะมาสอนการสร้างแบบเลยค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนกันเลยค่ะ ก็จากริมกระดาษนะคะ จากริมกระดาษวัดลงมา นี่ค่ะ เราก็จะมาหาเส้นเอวกันก่อนนะคะ ก็จากริมกระดาษตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากด้านฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ จากริมกระดาษวัดไม้บรรทัดหนึ่งไม้บรรทัดค่ะ ขีดมาเป็นเส้นเอวของชิ้นหน้าค่ะ นี่ได้เส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็วัดจากเนี่ยริมกระดาษฝั่งนี้เข้ามาค่ะห้านิ้วค่ะ เป็นมาตรฐานเลยนะคะ ตรงนี้เรากำลังจะเข้าสู่ของการทำโค้งเป้าหน้าเป้าหลังอยู่ตรงนี้นะคะ วัดเข้ามาห้านิ้ว หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงถึงกัน เราจะได้เส้นนี้ค่ะ เราจะได้เส้นนี้นะคะ เมื่อเราได้เส้นนี้แล้วเขาเรียกว่าตรงนี้เส้นกลางหน้าที่จะเป็นเรา ของเป้าหน้าเป้าหลังนั่นเองนะคะ เมื่อเราได้เส้นนี้แล้ว เราก็จะมาหาเป้าลึกกันค่ะ วิธีหาเป้าลึกนะคะ เป้าตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วก็ลบ ลบที่สองนิ้วครึ่งค่ะนะคะ ก็เหลือสิบสี่ อ่ะเราวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตามวิธีง่ายๆนะ เราวัดแบ่งครึ่งอย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะแบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนนะคะอ่ะวัดมาก่อนแบ่งครึ่งอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราขี้เกียจลบนะคะ ก็เราวัดขึ้นมาสองนิ้วครึ่งอ่ะ ก็คือการลบนั่นเองนะคะ นี่ลบขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย ถ้าเกิดว่าสิบสี่นิ้วแบ่งลบสองนิ้วครึ่งก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วครึ่งค่ะ ใช้ตัวเลขนี้ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่าเท่ากันนะคะ เพียงแต่ว่าเราแบ่งครึ่งปุ๊บ เราอย่าลืมยกขึ้นมาอีกสองนิ้วครึ่งเท่านั้นเองนะคะ วิธีการหาเป้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป้าลึกค่ะ ขีดยาวลงมาจนถึงห้านิ้วตรงนี้ฝั่งนี้เลยค่ะนะคะ เราจะได้เส้นนี้แล้วนะ นี่เราได้เส้นเป้าลึกแล้ว ทีนี้เราจะต้องหาเส้นสะโพกค่ะ วิธีหาเส้นสะโพกก็วัดขึ้นมาสองนิ้วครึ่งเลยค่ะ เป็นมาตรฐานเลยนะคะ สองนิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นเส้นสะโพกที่เวลาเราวัดสะโพกเราต้องวัดตรงนี้นะคะ เส้นนี้นะ อันนี้เป็นเส้นสะโพกค่ะ ได้เลยนะคะ เราได้เส้นเอว เส้นสะโพก เส้นเป้าลึกแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาดูวิธีการโค้งเป้าหน้านะคะ เป้าหน้าตัวนี้เอวอยู่ที่สามสิบสาม สะโพก สะโพก สะโพกเขาอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามนะคะ สะโพกจริงนะ แต่ว่าเมื่อบวกแล้วจะอยู่ที่สี่สิบสี่ครึ่ง ก็แสดงว่าเป็นคนที่มีสะโพกเยอะ เพราะฉะนั้นเป้าตรงเนี้ย เราจะต้องยื่น ยื่นมาสักหนึ่งนิ้วสามกระเบียดเลยค่ะ เพราะ เพราะว่าสะโพกใหญ่เนาะ อ่ะหนึ่งนิ้วสามกระเบียดเลยค่ะ เพื่อให้ตรงนี้เราจะได้มีเนื้อที่เยอะหน่อยนะคะ นี่ตรงช่วงโคนขานะคะ เพราะโคนขาเขาห้ามต่ำกว่ายี่สิบแปดด้วยนะ ค่ะก็ตามนี้นะคะวัดมาค่ะหนึ่งนิ้วสามกระเบียดนะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะเนี่ยอันนี้เป้าหน้ายืดยืดสำหรับตัวนี้นะไซส์นี้นะคะก็คือหนึ่งนิ้วสามกระเบียดตรงนี้ก็คือจากเส้นห้านิ้วตรงนี้นี่เอาเราวัดเข้ามาครึ่งนิ้วค่ะสำหรับชิ้นหน้านะวัดเข้ามาครึ่งนิ้วแล้วก็ขีดตรงมาที่เส้นสะโพกนั่นเอง ขีดตรงมาค่ะแบบนี้นะคะเราจะได้เส้นนี้ค่ะแต่ทีนี้เราจะมาโค้งจุดเป้าของจุดนี้กับจุดนี้ค่ะเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะนี่นะคะวาง วางแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ใช้โค้งมาโดยให้เส้นเส้นสะโพกกับเส้นเป้าที่เรายื่นมาเนี่ยให้เขาบรรจบกันแบบนี้ค่ะหรือว่าเราจะใช้มือวาดก็ได้นะคะ นี่ค่ะถ้าใช้มือวาดก็ตรงนี้จะตกอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งนิ้วอยู่ที่ประมาณเจ็ดขีดหรือเจ็ดแปดนั่นเองนะคะอันนี้เราได้เส้นโค้งเป้าหน้าแล้วนะเป้าหน้าได้แบบนี้แล้วค่ะทีนี้การที่เราจะหาเส้นเป้าหลังอ่ะเราก็ต้องวัดยื่นจากตรงนี้ค่ะจากเส้นนี้วัดมาเพราะข้างหน้าเรายื่นเยอะแล้วเนาะข้างหลังเรายื่นสักประมาณ ประมาณ ประมาณสองนิ้วสามนะคะเพราะว่าเรายื่นเป้าหน้ามาเยอะแล้วเอาเอาแค่นี้พอนะคะ ยื่นมากเดี๋ยวขาในเขาเหลืออีกเอาหนึ่งสองนิ้วสามกระเบียดนะคะหรือสามนิ้วก็ได้นะเดี๋ยวอ้อยเอาสองนิ้วสามกระเบียดก่อนค่ะเพราะว่าเพราะว่าอยากรู้ว่าเวลาวัดเป้าแล้วอ่ะเขาจะได้ยี่สิบแปดนะ ต้องได้ยี่สิบแปดค่ะเพราะว่าเราทำเป้าอยู่ที่ยี่สิบแปดรวมขอบนะคะอ่ะกางเกงตัวนี้เป็นสร้างแบบรวมขอบนะคะ จ้ะก็อ่ะทีนี้เราจะรู้ว่าเมื่อเราวัดยื่นออกมา นี่ค่ะสำหรับเป้าหลังนะคะจากเส้นเนี่ยจากเส้นชิ้นหน้าเนี่ยเราวัดยื่นมาสักประมาณสามนิ้วค่ะ สามนิ้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะเอาเยอะหน่อยเนาะเพราะว่า เราต้องการให้ เพราะว่าไซส์ใหญ่เนาะ นี่ค่ะจากเส้นที่เรายื่นมาเนี่ยวัดลงไว้ก่อนค่ะครึ่งนิ้วนะคะวัดลงมาเป้าหลังจะต้องต่ำกว่าเป้าหน้านะคะนี่นะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วก่อนค่ะยังไม่ต้องทำอะไรนะคะติ๊กไว้เฉยๆหลังจากนั้นเราก็จะมา ขีดเส้นเป้าหลังค่ะวิธีการขีดนะคะจากเส้นครึ่งนิ้วของชิ้นหน้าเนี่ยวัดเข้าไปเลยค่ะหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะ หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดแล้วก็ขีดตรงมาที่เส้นเป้าลึกตรงนี้นะนี่ค่ะ ขีดเส้นมา หลังจากนั้นเส้นนี้เราลากขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ลากขึ้นไปเส้นบนเลยนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเช็คเป้าได้เนี่ยเราต้องมาขีดเส้นตรงนี้ก่อนค่ะแต่ทีเนี้ยเราขีดไม่ได้เพราะว่าเราต้องหาเส้นกลางขาก่อนค่ะวิธีหาเส้นกลางขานะคะก็คือเราจะต้องหาเส้นสะโพกเราจะต้องหาสะโพกก่อนค่ะก็อย่างที่เห็นว่าสะโพกตัวนี้อยู่ที่ อยู่ที่สี่สิบสี่นะคะอ่ะอ้อยเอาสี่สิบสี่แล้วกันเนาะเพราะว่าสะโพกตัวนี้คือเราไม่ได้วัดจากตัวจริงเขานั่นเองนะคะคือเป็นสะโพกที่บวกแล้วได้สี่สิบสี่ครึ่งเพราะฉะนั้นอ้อยจะทำแค่สี่สิบสี่นะคะอีกครึ่งนิ้วเดี๋ยวไปบวกที่ชิ้นหลังแล้วกันเนาะโดยปกติจะบวกที่หนึ่งนิ้วนะแต่ตัวนี้อย่างที่บอกว่าอ่ะอ้อยกะกะเอาเนาะอ่ะคือต้องการให้เสร็จแล้วอยู่ที่สี่สิบสี่ครึ่งนั่นเองนะคะเราจะเอาอยู่ที่สี่สิบสี่นะคะสำหรับชิ้นหน้านะสี่สิบสี่ทีนี้เราก็จะต้องเอาสี่สิบสี่หารสี่นะคะสี่สิบสี่หารสี่เท่ากับสิบเอ็ดค่ะก็จะได้เส้นนี้นะคะสิบเอ็ดค่ะชิ้นหน้านะได้สี่สิบเอ็ดอ่ะทีนี้เราได้สี่สิบเอ็ดปุ๊บเราก็ขีดเส้นตั้งฉากแบบนี้ก่อนค่ะ เนี่ยขีดขึงมาแบบนี้ก่อนเลยหลังจากนั้นเราจะวัดเนี่ยแบ่งตรงนี้ค่ะเนี่ยมาถึงเป้ายืดเนี่ยจากเส้นเนี่ยที่เราขีดเนี่ยเส้นเส้นตรงเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเส้นเนี่ยสะโพกที่ว่าเราวัดลงตั้งฉากเนี่ยเราขีดแบ่งครึ่งค่ะอ่ะแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่เดี๋ยววัดใส่วัดก็ได้ แบ่งครึ่งนะคะ นี่แบ่งครึ่ง จะได้จุดนี้ค่ะ แบ่งครึ่งพับใส่วัดเนี่ยเราจะได้เส้นกลางขาแล้วค่ะกลางขาหน้ากลางขาหลังคือใช้เส้นนี้เลยนะคะอ่ะเมื่อเราได้แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดค่ะ ขีดเส้นขนาดตรงเลยค่ะเนี่ยโดยใช้เส้นเนี่ยเส้นที่เป็นยาวๆเนี่ยเลขสิบเลขสิบเอ็ดอะไรได้หมดแล้วนะคือวางให้เขาชนกับเส้นของเราเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าขีดเส้นตั้งฉากเลยค่ะหรือถ้าใครกลัวไม่แม่นก็วัดจากริมกระดาษเข้ามาก็ได้นะคะเพราะริมกระดาษเนี่ยเรายังไม่เรายังไม่ได้ตัดเขาเราก็วัดจากนี้ก็ได้ค่ะวัดเข้ามาเท่าไหร่ได้เก้านิ้วครึ่งแล้วก็วัดตรงนี้เก้านิ้วครึ่งตรงนี้เก้านิ้วครึ่งได้เหมือนกันนะคะแต่นี่อ้อยใช้เส้นขีดตั้งฉากเลย ถ้าใครกลัวไม่แม่นก็อย่างที่บอกว่าทำแบบนี้ได้อีกแบบหนึ่งนะนี่อ่ะขีดตรงมาเลยค่ะขีดตรงลงมาเลย ขีดตรงลงมาเลยนะคะทีนี้เราจะมาวัดความยาวก่อนค่ะวัดความยาวกางเกงตัวนี้อยู่ที่สามสิบแปดนะคะอ่าสามสิบแปดอ่าวัดจากเส้นเอวลงมาค่ะ สามสิบแปดก่อนวัดเช็คก่อน สามสิบแปดอยู่จุดนี้นะคะอ่าสามสิบแปดอยู่จุดนี้เราก็ขีดเส้นตั้งฉากเลยก็ได้ค่ะนะคะ นี่ค่ะสามสิบแปดอยู่ตรงนี้ หรือว่าเราจะวัดจากริมกระดาษขึ้นมาก็ได้นะคะถ้าใครคงไม่แม่นได้เหมือนกันนะเนี่ยจากริมกระดาษเนี่ยอย่างที่บอกว่าริมกระดาษเรายังไม่ได้ตัดเขาเพราะฉะนั้น เขาจะมีเขาจะมีสัดส่วนเท่ากันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราได้เส้นปลายขานะเดี๋ยวยังไม่ต้องมาหาปลายขายังไม่ต้องหาเข่านะเดี๋ยวเรามาทำเรามาทำช่วงบนให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเราได้เส้นตรงกลางแล้วทีนี้ไอ้ตรงกลางขาแล้วเพราะฉะนั้นเรารอครึ่งนิ้วเนี่ยของเราเนี่ยชิ้นหลังเนี่ยที่เราเรา ของเส้นเป้าหลังเนี่ยเรารอเส้นกลางนี่เองเราขีดตรงมาที่ตรงกลางขาเลยค่ะเราก็ได้เส้นนี้นะคะ เราได้เส้นนี้เพราะฉะนั้นเส้นนี้เราไม่เอาแล้วเพราะว่าคือเป้าหน้าจะต้องต่ำกว่าเป้าหลังนะคะเพราะว่าคือเขาถ้าเกิดเราใช้เส้นนี้ด้วยกันอ่ะมันจะโค้ง มันจะโค้งชื่อนะคะไม่สวยนะจ้ะหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งแบบนี้ค่ะโดยให้เส้นที่เป้าหลังของเราเนี่ยเส้นนี้นะคะ มามาบรรจบกับตรงเส้นข้างล่างเนี่ยค่ะนี่นะคะวางอย่างไรก็ได้ค่ะให้เขาเชื่อมถึงตรงถึงกันค่ะนี่นะคะจะใช้มือโค้งยังไงก็ได้นะถ้าไม่มีไม้บรรทัดโค้งอ่ะก็คือให้สองเส้นเนี่ยเขาบรรจบถึงกันค่ะเราก็จะเห็นว่าเส้นเป้าหน้าเนี่ยเขาจะสูงกว่าเป้าหลังก็จะต่ำกว่านะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาวัดเช็คเป้ากันค่ะว่าเราต้องได้ยี่สิบแปดนะคะเราก็จะวัดชิ้นหน้าก่อนค่ะแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะวัดเราต้องวัดเขาเรียกว่าเส้นเก็บเอวชิ้นหน้าค่ะอ่าเป็นมาตรฐานเลยนะคะลงครึ่งนิ้วก่อนค่ะเพราะเราจะใช้เส้นนี้นะเวลาเราเช็คเป้าค่ะเส้นนี้เราไม่เอาแล้วเหมือนกันนะคะเอาเส้นนี้นะส่วนสำหรับชิ้นตรงนี้จากเส้นเอวตรงนี้จะต้องขึ้นอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วค่ะดูที่ว่าตัวเลขยี่สิบแปดของเราตกอยู่ตรงไหนแต่ห้ามเกินหนึ่งนิ้วนั่นเองนะคะเพราะว่าไม่งั้นจะสูงเกินไปค่ะเพราะฉะนั้นเราวัดชิ้นหน้าก่อนค่ะ วัดเป้าหน้าก่อนนะ อ่าวัดมา ก็วัดมานะคะเนี่ยจากเส้นโค้งเนี่ยของชิ้นหน้าเนี่ย วัดมาวางสายวัดจะนอนหรือจะจะวางนอนสายวัดหรือตั้งสายวัดก็แล้วแต่อ่าเราจะเห็นว่าจนเส้นครึ่งนิ้วตรงนี้ที่เราลดลงเนี่ยได้อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะสิบเอ็ดนิ้วหนึ่งกระเบียดแล้วก็เอาสิบเอ็ดนิ้วหนึ่งกระเบียดมาต่อที่ชิ้นหลังเนี่ยค่ะ สิบเอ็ดนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะอ่าต่อไป วางไปวางไปเนี่ยโค้งไปตามเส้นเป้าหลังของเราเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะอ่ายี่สิบแปดอยู่ตรงไหนนี่ยี่สิบแปดตกอยู่ตรงนี้นี่จะขึ้นอยู่ที่ประมาณนี่นะคะนี่ตรงนี้เกือบหนึ่งนิ้วค่ะได้นะคะคือเขาไม่เกินเขาไม่เกินหนึ่งนิ้วค่ะใช้ได้นะคะเนี่ยตรงนี้อ่าเราเช็คเป้าได้แล้วค่ะยี่สิบแปดเนี่ยแสดงว่าเป้าตัวเนี้ยยังไงก็มากกว่าตัวที่เราวัดไว้นั่นเองนะคะเพราะว่าตัวเก่าของเขายี่สิบเจ็ดนะ ค่ะก็ เราจะได้เนี่ยเราเช็คเป้าเสร็จแล้วค่ะทีนี้เราจะมาหาช่วงสะโพกต่อนะคะ เราจะมาหาช่วงสะโพกต่อค่ะว่าชิ้นหน้าเนี่ยเราหาแล้วคือได้เส้นนี้แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าชิ้นหลังอ่ะเราก็ดูค่ะว่า อ่ะสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ หารสี่เท่ากับสิบเอ็ดนิ้วเราก็จะวัดจากเส้นนี้เพราะว่าเส้นโค้งเป้าของชิ้นหลังเขาจะเข้ามากกว่าชิ้นหน้าเราก็วัดตรงนี้ออกไปนะคะสิบเอ็ดนิ้วก่อนค่ะ สิบเอ็ดนิ้วนะคะ นี่ได้เส้นนี้ค่ะตัวนี้อ้อยทำแบบประยุกต์นะอย่างที่บอกว่าคือเราต้องดูความเหมาะสมด้วยค่ะว่าอ่ะกางเกงตัวนี้เราไม่รู้ว่าสะโพกจริงเขาเท่าไหร่แต่อ้อยต้องการให้สะโพกเขาเสร็จแล้ว สี่สิบสี่ ครึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าเราใช้แค่ตัวเลข สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเรายังขาดอยู่อีกครึ่งนิ้วแต่อ้อยต้องการว่าให้ชิ้นหลังนะมันมากกว่ามันมากกว่านะคะมากกว่าชิ้นหน้าประมาณครึ่งนิ้วก็แสดงว่าจากเส้นนี้เราวัดไปหนึ่งกระเบียดค่ะเพิ่มไปเลย เพิ่มไปเลยหนึ่งกระเบียดนะคะเมื่อเป็นสองชิ้นจะรวมเป็นครึ่งนิ้วค่ะนี่คือสะโพกตัวนี้จะอยู่ที่ จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ครึ่งแล้วค่ะเราอยากรู้ว่าตัวเลข สี่สิบสี่ ครึ่งจริงไหมเราก็วัดเนี่ยจากเส้นเส้นชิ้นหน้าเนี่ยวัดมาที่เส้นเนี่ยตรงนี้ที่เส้นในนะคะแล้วก็วัดจากเส้นชิ้นหลังนี่มาที่เส้นข้างนอกนะคะอ่ะเราวัดเลยค่ะว่าสะโพกของเรา สี่สิบสี่ ครึ่งจริงไหม โดยทั่วไปอย่างที่บอกถ้าใครติดตามงานอ้อยจะรู้ว่าสมมุติว่าสะโพกจริง สามสิบเก้า บวกแล้วหนึ่งนิ้วก็จะเป็นสี่สิบนะคะเราจะต้องหาตัวเลขสามสิบเก้าอยู่ที่ชิ้นหน้านะแล้วก็บวกหนึ่งนิ้วอยู่ที่ชิ้นหลังค่ะแต่ตัวนี้เราเรากะกะเอานะคะเพราะว่า เราไม่รู้จะบวกอ้อยบวกให้เขานิ้วครึ่งเลยค่ะตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มแต่ชิ้นหลังนิ้วครึ่งมันเยอะเกินไปอ่ะเนาะอ่ะก็ตามนี้นะนะ อธิบายให้งงไหม <laughs> เอาวัดชิ้นหน้าก่อนนะคะ ชิ้นหน้ามาที่ข้างนอกอ่ะชิ้นหน้าชิ้นหน้าที่ข้างนอกนะคะได้สิบเอ็ดนิ้วค่ะสิบเอ็ดนิ้วแล้วก็เอาสิบเอ็ดนิ้วมาต่อจากเนี่ยเส้นข้างนอกที่เราเพิ่มไว้เนี่ยค่ะ สิบเอ็ดนิ้วมาที่ตรงนี้ตรงเส้นข้างในนี่ อ่าสี่สิบห้าครึ่งของสี่สิบห้าต้องได้ยี่สิบสองนิ้วหนึ่งกระเบียดอ่าได้เลยค่ะยี่สิบสองนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะ อ่าเราวัดชิ้นหน้านะคะวัดเช็คชิ้นหน้านะอ่าวัดนี่จากเส้นในมาถึงเส้นนอกของเป้านี่อ่าวัดมาได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดปุ๊บเราก็เอามาต่อที่ชิ้นนอกที่เราบวกไว้นะคะสิบเอ็ดนิ้ว บวกมาจนถึงเส้นเป้าหน้าหลังนี่มาถึงเส้นเป้าหลังเนี่ยที่อยู่เส้นในนะคะอ่าได้เท่าไหร่ เราต้องการสะโพกที่เสร็จแล้วสี่สิบสี่ครึ่งครึ่งของสี่สิบสี่ครึ่งก็คือยี่สิบสองนิ้วหนึ่งกระเบียดอ่ะได้ยี่สิบสองนิ้วหนึ่งกระเบียดเป๊ะเลยค่ะเนี่ยได้แล้วค่ะได้สะโพกตามที่เราต้องการนะคะอ่ะเมื่อสะโพกได้แล้ววัดเช็คเป้าแล้วเช็คชัดเช็คสะโพกแล้วเนี่ยทุกอย่างต้องวัดเช็คทุกจุดนะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่ผิดพลาดเวลาเราวางผ้าไปแล้วนะอ่ะทีนี้เราจะมาดูวิธีการหาเกล็ดของชิ้นหลังนะคะว่าเราจะวางยังไงเนาะอ่ะทีนี้เราก็จะดูว่าเอวจริงเอวจริงเขาสามสามเราก็ใช้ตัวเลขสามสามนี่เลยค่ะนะคะคือเอวเราจะไม่มีการบวกนะก็คือเราจะบวกเผื่อหลวมอยู่ที่สะโพกเฉยๆค่ะเอวจริงเอวเท่าไหร่เราวัดเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะคะอ่ะตัวนี้สร้างขอบในตัวเอวสามสามเพราะฉะนั้นเราก็เอาสามสามหารสี่เลยค่ะก็จะได้แปดนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะจากเส้นตรงนี้อ่ะขีดเนี่ยจากเส้นครึ่งนิ้วเนี่ยเราวัดไปค่ะแปดนิ้วหนึ่งกระเบียดค่ะ เราได้ตกเส้นนี้ ได้ตกเส้นนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่าโอ้โหสะโพกอ่ะเขาเป็นคนที่เอวเล็กสะโพกใหญ่นะคะเพราะว่า สะโพกกับเอวแตกต่างกันสิบกว่านิ้วอ่ะเพราะฉะนั้นการโค้งของเราเนี่ยมันจะเยอะ มันจะเยอะมันจะมองดูหักมากเกินไปเห็นปะมันไม่สวยมันไม่สวยเพราะฉะนั้นการบวกเกล็ดของเราตรงนี้เราต้องบวกเยอะหน่อยเพื่อให้เขาโค้งออกมาเส้นมันจะได้เชื่อมตรงถึงกันนะคะตัวนี้โดยปกติจะบวกอยู่ที่สามกระเบียดแต่ตัวนี้ต้องพิเศษหน่อยนะคะเอาเป็นหนึ่งนิ้วเลยค่ะเพิ่มไปเลยหนึ่งนิ้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาขีดเอาเก็บเนี่ยเก็บตรงนี้นะคะเพิ่มไปหนึ่งนิ้วเราก็จะดูว่าถ้าเราเพิ่มหนึ่งนิ้วเนี่ยเวลาเราขีดเส้นเชื่อมเนี่ยจากสะโพกมาที่เอวเนี่ยมองดูไม่หักเป็นมุมมากเกินไปเราก็จะได้แล้วนะคะนี่ค่ะก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ได้แบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็จะดูค่ะว่าอ่ะที่เราบวกไว้หนึ่งนิ้วนี่เพราะฉะนั้นเราวัดยืดออกไปหนึ่งนิ้วเราก็ต้องมาเก็บเก็บตรงนี้หนึ่งนิ้วค่ะอ่าวัดข้อออกค่ะจากเส้นกลางนี้ เข้าออกข้างละครึ่งนิ้วรวมกันก็จะเป็นหนึ่งนิ้วเกล็ดตัวนี้เอายาวหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นขอบในตัวเดี๋ยวเราจะต้องตัดขอบทิ้งอีก เพราะฉะนั้นเอาเก็บยาวอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งเลยค่ะเพราะว่าเกล็ดเขาใหญ่ด้วยเนาะห้านิ้วครึ่งเลยค่ะ นี่นะคะยาวมาเลยค่ะ นี่เราได้เกล็ดหน้าแบบอุ้ยเอาอะไรเนี่ย ไอ้นี่ขีดเฉียงเอาใหม่ นี่นะคะขีดขีดเรียวเกล็ดมาที่ตรงจุดห้านิ้วครึ่งของเรานี่เองเราก็จะได้เกล็ดชิ้นหน้าแล้วค่ะแบบนี้แล้วนะคะ อ่าเราได้ชิ้นหน้าแล้วทีนี้เราจะมาดูชิ้นหลังค่ะเราจะมาดูชิ้นหลังนะคะว่าเนี่ยเส้นเนี้ยเราต้องวัดจากเส้นตรงเนี้ยวัดมาอ่ะเหมือนกันหารสี่ค่ะสามสามหารสี่เท่ากับแปดนิ้วหนึ่งกระเบียดอ่ะจากเส้นนี้วัดมาแปดนิ้วหนึ่งกระเบียดก่อน ทีนี้อย่างที่บอกว่าเราจะบวกเกล็ดเท่าไหร่ดีบวกเกล็ดไปเลยหนึ่งนิ้วค่ะหนึ่งนิ้วนะคะ เพราะชิ้นหลังเนี่ยก็คือมาตรฐานเขาอยู่แล้วค่ะต้องบวกหนึ่งนิ้วนะคะเพราะว่าเขาเขาจะต้องขีดแบบนี้ค่ะเนี่ยเชื่อมมาแบบนี้อ่ามา มานี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะคือชิ้นหลังเนี่ยถ้าเราขีดแล้วว่าเอวตรงนี้ชี้ๆก็ไม่เป็นไรนะคะคือไม่ต้องให้โอบเหมือนชิ้นหน้าแบบนี้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ยบางทีเนี่ยพอขีดมาแล้วตรงนี้อาจจะใหญ่มากกว่ามาเรียวมาตรงนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าชิ้นหลังอ่ะเขามีการเก็บเส้นเป้าที่มันเยอะมากกว่าชิ้นหน้าอยู่แล้วค่ะนะคะก็จะได้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า ชิ้นหลังอ่ะขีดตรงถึงกันแบบนี้ก่อน นี่นะคะอ่ะเส้นตรงนี้นี่เขาจะต้องอยู่สูงกว่าชิ้นหน้าเห็นไหมนี่ อยู่สูงกว่าเพราะฉะนั้นเราบวกเกล็ดอยู่ที่หนึ่งนิ้วการที่เราจะหาตำแหน่งเกล็ดได้เราก็วัดแบ่งเหมือนกันค่ะวัดแบ่งเหมือนกันนะคะว่าได้เท่าไหร่อ่ะใช้สายวัดก็ได้นะคะ คือหาตำแหน่งเกล็ดนะแต่อย่างชิ้นหน้าเนี่ยเราสามารถวัดจากกลางจากเส้นกลางขาได้เลยแต่ชิ้นหลังไม่ได้นะคะเรามาใช้เส้นนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นแค่ของชิ้นหน้าแต่ชิ้นเพราะชิ้นหลังอย่างที่บอกว่าเรามีการโค้งเป้าที่มันหักมันหักเส้นเป้าเข้าไปเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นการแบ่งเกล็ดตรงนี้ก็เลยวัดเอวได้เท่าไหร่ตรงนี้นะคะที่เราบวกเนี่ยตรงเส้นโค้งเนี่ยมาถึงตรงเส้นเนี้ยได้เท่าไหร่เราขีดแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ จะได้จุดนี้ค่ะ เราจะมาขีดหาตำแหน่งเกล็ดตรงนี้ เราก็ขีดให้เกล็ดเขาขนานกับ เป้าแบบนี้ค่ะ เนี่ยตรงเส้นเป้าเนี่ยให้เขาขนานกัน ไม่ใช่เราขีดตรงๆเหมือนชิ้นหลัง ชิ้นหน้านะ ชิ้นหน้าให้เขาตรงๆเห็นนะ ชิ้นหลังเขาจะต้องเอียงนิดๆ ถ้าใครขีดไม่เป็นก็วัดเช็คจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ตกเท่าไหร่ สี่นิ้วห้าแปดค่ะ ตรงนี้ก็สี่นิ้วห้าแปดได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยอ้อยขีดไว้ตรงเป๊ะเลยค่ะ ก็เอาเกล็ดยาวอยู่ที่ประมาณห้านิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะนะคะ เกล็ดหลังเขาจะยาวอยู่แล้วนะ ห้านิ้วครึ่งค่ะ วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว เพราะเราบวกไว้หนึ่งนิ้วเนาะ เข้าออกครั้งละครึ่งนิ้วจากเส้นกลางก็จะรวมเป็นหนึ่งนิ้ว ขีดเรียวมาที่ปลายเกล็ดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้แล้วค่ะ เราจะได้เกล็ดสองเกล็ดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะก๊อปลงไปนะ ก๊อปลงไปเป็นการแบ่ง เพราะการสร้างแบบกางเกงเขาจะสร้างอยู่ในหน้าหลัง หน้าหลังอยู่ในด้วยกัน หลังจากนั้นเราค่อยมาตัด ก๊อปแยกออกไปนะคะ เราเสร็จขั้นตอนของของชิ้นบนแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คเอวเนาะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าเราไปข้างล่างก่อนเนาะ ทีนี้เราเราได้ปลายขาแล้ว ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันจะมีช่วงเข่า การที่เราจะหาเข่าได้อะจากเส้นเป้าลึกมาถึงปลายขานี่วัดได้เท่าไหร่แบ่งครึ่งค่ะ นี่นะคะ วัดได้เท่าไหร่แบ่งครึ่งนะคะ วัดแบ่งครึ่งแบบนี้ ยี่สิบหกครึ่งแบ่งครึ่งก็คือสิบสามครึ่งนั่นเองนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ใช้ได้เลยนะ เป็นกฎเลยนะคะ จากเส้นแบ่งครึ่งวัดขึ้นมาอีกสองนิ้วค่ะ สองนิ้ววัดขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็สีเส้นกลางแบบนี้ค่ะ เราจะได้เส้นเข่าที่เป็นการแบ่งสัดส่วนที่ถูกแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้นะ จ้ะ เส้นเนี้ย ถ้าเกิดเราเป็นขาเดฟอะเราถึงจะหานะ แต่ถ้าเป็นพวกขาบงขาบานอะก็คือให้รู้ว่าเข่าอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง แต่เราไม่มีการมาหาเหมือนกับเดฟนะคะ อ่ะ ตรงนี้บอกให้รู้ว่าวิธีการหาเข่าเส้นเข่ามันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาหาปลายขากันค่ะ ปลายขาสิบห้านะคะ ก็อ่ะ เราก็ต้องตั้งตัวเลขสิบห้าก่อนนะคะ สิบห้าหารสี่ค่ะ ทุกอย่างหารสี่นะคะ ไม่ว่าจะเอวสะโพกปลายขาหารสี่หมดนะ เพราะเราทำอยู่ส่วนเดียวนั่นเอง อ่ะ สิบห้าหารสี่ ครึ่งของสิบห้าก็คือเจ็ดครึ่ง เจ็ดครึ่งก็คืออ่ะ เจ็ดครึ่งถ้าหารสี่ก็คือสามนิ้วสามกระเบียดนะคะ ได้สามนิ้วสามกระเบียดนะ ทีนี้มันจะมีกฎว่าเราต้องลบอยู่ที่หนึ่งกระเบียดค่ะ ลบนะคะ ลบหนึ่งกระเบียด ลบหนึ่งสี่นะคะ เท่ากับเหลือสามนิ้วครึ่งค่ะ เท่ากับว่าปลายขาเนี่ยตรงนี้เหลือสามนิ้วครึ่ง ที่เราจะวัดเข้าออกจากเส้นกลางขาเนี่ยฝั่งละ ฝั่งละสามนิ้วครึ่งค่ะ วัดมาฝั่งนี้สามนิ้วครึ่ง ฝั่งนี้สามนิ้วครึ่ง เราได้แบบนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราได้แบบนี้แล้ว ทีนี้อย่างที่บอกว่า ขาชิ้นหน้าเนี่ยเป้าอ่ะเขายื่นมาเยอะเราไม่สามารถที่จะใช้เส้นเดียวกันได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราวัดยื่นออกมาค่ะหนึ่งนิ้วนะคะ วัดมาเพิ่มมาหนึ่งนิ้วค่ะเราก็จะดูว่าปลายขาสิบห้าที่เราหาไว้เนี่ยเมื่อเราเช็คแล้วอ่ะ ขาขาหน้าและขาหลังเนี่ยได้สิบห้าจริงไหมเราบวกเลขถูกไหมเราก็วัดเช็คได้ค่ะวัดกรอบข้างในก่อนนะก็คือเป็นชิ้นหน้านั่นเอง เราก็วัดมาค่ะเอาได้เจ็ดได้เจ็ดแล้วก็เอาตัวเลขเจ็ดมาต่อค่ะกับเนี่ยที่เราบวกเพิ่มไว้หนึ่งนิ้วเนี่ยอ่ะเจ็ดมาบวกอีกนี่ก็คือเป็นสิบห้านะคะนี่ได้ค่ะได้ตัวเลขตามที่เราต้องการนะคะการที่เราลบหนึ่งสี่เนี่ยลบหนึ่งกระเบียดเนี่ยเพื่อมาเพิ่มตรงนี้นั่นเองเนี่ยหนึ่งสี่สี่ครั้งรวมกันก็จะเป็นหนึ่งนิ้วนะคะอ่าทีนี้เราต้องเข้าใจโครงสร้างเขาก่อนนะคะว่าทุกคนจะทำปลายขาอะไรก็ใช้ตัวเลขแบบนี้แหละค่ะก็คือหารสี่หารสี่ปุ๊บลบหนึ่งกระเบียดลบหนึ่งกระเบียดแล้วก็ หลังจากนั้นก็วัดเข้าออกได้เท่าไหร่หลังจากนั้นชิ้นหลังเรามาเพิ่มอีกหนึ่งนิ้วก็จะได้ตามตัวเลขที่เราต้องการเลยค่ะนะคะสำหรับปลายขานะ อ่าทีนี้เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะต้องขีดตรงไปเลยค่ะเพราะเราทำเป็นขากระบอกเนาะเราไม่ต้องหา เข่าหาอะไรแล้วเพราะเราไม่ได้ทำเดฟนะคะขีดตรงขึ้นไปเลยค่ะเรารู้ว่าขาหน้าคือเส้นในเราก็ขีดตรงขึ้นไปค่ะ ขีดตรงไปตรงเป้านี่เลย ขีดชี้ขึ้นไปเลยเนี่ย นี่นะคะขีดตรงขึ้นไปเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่าทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าชิ้นหลักชิ้นนี้ก็เหมือนกันเราก็ขีดตรงขึ้นไปที่สะโพกเลยค่ะ ขีดตรงขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะขีดตรงไปถ้าใครขีดไม่ตรงก็ใช้สายวัดขืนเหมือนที่อ้อยเคยสอนนะคะเหมือนที่อ้อยเคยทำให้ดูนะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องเอาเท่าเดิมนะเราขีดเข้าได้นะโดยที่เราจะต้องมาที่จุดสะโพกนี่นะคะอ่ะ ทีนี้เราก็จะดูค่ะว่าตรงนี้เข้าได้นิดหนึ่งนะจากเส้นที่เราขีดตั้งฉากที่สำหรับแบ่งตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้เข้าได้นะเพราะว่า คือเราจะยังไงอะนี่เราขีดตรงมาอย่างเงี้ยค่ะขีดแบบนี้ให้เขาเชื่อมนะไม่ให้หักเป็นมุมนะคะไม่หักเป็นมุมแบบนี้นะไม่เอานะเดี๋ยวเขาจะแน่นเกินไปค่ะเราก็ขีดเชื่อมมาเนี่ยค่ะ ขีดตรงมาเลยแบบนี้แบบนี้เอาไล่ยังไงก็ได้ค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงที่สำคัญนะคะเพราะว่าเราจะต้องดูช่วงคนโครงคนขาด้วยนะอ่ะทีนี้อย่างที่บอกว่าชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วเนาะเนี่ยขีดผ่านจุดนี้มาเนี่ยจากสะโพกขีดผ่านมาจนนี่มานี่หลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าช่วงช่วงชิ้นของชิ้นหลังเนี่ยเราจะต้องขีดเลี้ยวหายมาแถวเข่านี่เองนะคะเราก็ขีดมาค่ะใช้ใช้เนี่ยไม้บรรทัดเนี่ยไล่มาอย่างเงี้ยค่ะ ไล่มาแบบเนี้ยหรือว่าเราจะใช้ไม้บรรทัดโค้งอะไรก็ได้นะคะคือคือทำยังไงก็ได้นะคะให้เขาแบบเนี่ยอย่างเงี้ยให้เขาเลี้ยวหายมาเนี่ยอ้อยก็จะใช้แบบอุปกรณ์ที่ตัวเองสะดวกเนี่ย เป็นแบบเนี้ยเนี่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 ย ยังไงก็ได้นะค่อยๆขีดเลยค่ะ นะคะ ไม่ให้เขาโป่งเขาพองนะ ไม่ให้เขารีบเกินไป ไม่ให้โป่งพอง ให้มันมองดูเส้นกลมกลึงตามที่ความคิดของเรานะคะ คือทุกอย่างเราทำไปบ่อย เดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราเองนะคะว่าเราควรจะขีดแบบไหน อ่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าเราขีดเสร็จแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ขีดแล้วนะ เส้นก็จะกลมกลึงเป็นอันเดียวกันแล้ว ไม่เป็นหักเป็นมุม ไม่โป่ง ไม่งอ ไม่หุบนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะดูว่าเมื่อเราได้เส้นกลางชิ้นของชิ้นขาในชิ้นหน้านะคะ